สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ นี่จะอาบน้ำให้ดาวเรือง หาพี่ชู มอมแมมมากดาวเรือง ดูดาวเรืองท่าเอาพี่ทองทักทายดาวเรืองสิ ไม่จอดแวะบอก
เฮ้ย ระวัง อาบน้ำหน่อย น้ำผู้บ่าวไม่อาบน้ำสักที อ่า
มาจุ๊บปากอะไรพี่ทอง ดู อันนี้ก็มอมแมมจริงๆเลย ดาวเรืองก็อยากไปหาแต่พี่ทอง
เอ๊ะ
อาบน้ำจะได้สวยๆดาวเรือง วันนี้เหมือนไม่อยากอาบน้ำเลยนะเธอ
รอนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มา มาเดี๋ยวนะ มา เอา เอา เน่เน่
ดูดาวเรืองขโมยของกินละ <laughs> อันนี้เป็นไรสิ จุบปากจับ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 เลย
เอ๊ะ
หิวกินเหรอพี่ทอง
เอาเรื่อง
อาบน้ำจะได้สวยๆไปหาผู้บ่าวหน่อย ดูดู ขโมยอีกแล้ว
เอ๊ะ เอาเลย เดี๋ยวมาเลย กระดิ่งเลยนะเห็นบอลน่ะเร็วเลย
ดูดูเขาตำ <laughs> ตำตำดาวเรืองกับพี่ทองไม่เหมือนกัน
เฮ้ เร็ว เออเร็วเลย เฮ้
พ่อยังล้างไม่เสร็จเลยดาวเรือง รีบยืนขึ้นจัง วันนี้จะจูงดาวเรืองไปบอก
เนาะ ดูแน่
นี่อาบน้ำไปหาผู้บ่าวดาวเรือง สวยๆเลยนะ
โอ้ข้างหลังมีแต่ดินที่เก่าเลย
อ๋อก็ก้มแล้วไม่ล้างไปหมดเนาะดาวเรืองก็ยกขึ้น จะสะอาดบ่
อืม
ใช่ไหมคุณนาย
เออ ไปทำไมทางนู้น
อยากไปหาพี่ฟ้า
อืม เอ๊ะ
เดินเร็วชนะ
อืม
เดิน ตัวกลมๆอวบๆเดินตัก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  นี่ไปหาพี่ชูนะหาพี่ชูไม่ได้ไปหาพี่ฟ้า ดูรีบเดินเชียว เวลาเดินกับพี่ทองไม่เห็นเดินเร็วแบบนี้เลย
รู้อีกนั่นเดี๋ยวเข้าซอยวับ
อาบน้ำแล้วตัวดำดำดาวเรือง หน้าไม่เผือกเหมือนพี่ทอง เดินมองไม่ค่อยเห็น หน้าดาวเรือง ถ้าพี่ทองจะเห็นเผือกได้ชัดกว่า <laughs> ดาวเรือง เดินเรือจะถึงบ้านพี่ชูแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืมรีบเดินเลย หาผู้บ่าวเลย เดินเรื่อยๆเรื่อยๆไปหาพี่ชูเลยนะดาวเรือง
อ้าว อ้าวก่อนง่าย ทองเข้าไปทันมา
เออ
อ้าว เอ๊ะ
นู่นไปกินกับพี่ชูนู่น ดูดู
อ้าวเอ้ย
เอา เราคือ
ดาวเรือง
อ้าวเตรียมเสร็จ
ไป
ไม่เสร็จ กำลังตื่นเต้นออกเยอะหน่อย
ตื่นเต้นบ่
เออ
ตื่นเต้นบ่ดาวเรือง
เออ ไป
มา โอ้ย โอ้ย มา
นี้ ไม่ทำเลยบอวันนี้ <laughs> ยืนเฝ้าบอวันนี้
เอา
ไปแล้วดาวเรืองอยู่กับพี่ชู
เอา
แม่ เอฟ ซี วันนี้เช้านี้นะครับกับพี่ทองเอ้ยดาวเรืองกับพี่ชู ดูพี่ชูเอาอะไรไปใส่ไว้บนหลัง เรามาลุ้น ดอกที่สองกันเป็นยังไงว่าพี่ชูจะทำงานไหม พี่ชูยังนิ่งเฉยอยู่เลยนะครับผม ตั้งแต่ ทับมานี่ยังยังไม่เห็นพี่ชูแบบทำงานให้เห็นแบบจะสักทีเลยนะมีแต่ต้อง หนีไปรอบนี้ก็เหมือนเดิมบ่เมื่อวานก็ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะเมื่อวานไปตัดหญ้า แต่วันนี้ก็มาลุ้นกันเลยนะครับ แต่ดูลักษณะดูอาการแล้วพี่ชูน่าจะ ไม่ทำงานหรอกดูแล้ว เราต้องไปลุ้นถึงรอบค่ำอีกเหมือนเดิมนะเมื่อวานก็ได้ช่วงช่วงเย็นนะ ไม่ต้องลุ้นถึงช่วงเย็นอีกเหมือนเดิม พี่ชูอยากให้คุณนายอยู่ด้วยทั้งวัน ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานก็อยู่นี่ทั้งวัน วันนี้ก็น่าจะต้องอยู่นี่ทั้งวันอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปแล้ว หันหน้านี้เอาตูดชนกันแล้วครับผม หันหน้านี้เอาตูดชนกัน อันนี้อ้อยนะครับอ้อยที่เราสั่งมาเมื่อวาน เอ็ม เอฟ ซี ก็เป็นสนับสนุนอ้อยมาได้นะครับยังต้องการอีกเยอะอยู่ ยังต้องการอีกเยอะอยู่กว่า งานนี้จะสำเร็จนะครับผม ชูบอกต้องการความหวานร่างกายต้องการความหวาน เพื่อเพิ่มพลัง บำรุง แม่แม่ เอฟ ซี อยากได้ เบบีน้อยๆก็สนับสนุนอ้อยมาพี่ชูบอก พี่ชูจะได้ทำงานให้ สมใจสมหวังนะครับ รอบนี้เรามีความหวังมากอยู่นะ เอฟ ซี คิดว่าดาวเรืองคงจะไม่หลอกเราเหมือนสองรอบที่ผ่านมานะ รอบนี้ก็ขอให้ <coughs> เทวดาเปิดทางให้เราด้วย พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลานขอช้างน้อยไปเลี้ยงหน่อยเด้อ ขอให้มันหมานสม ความมุ่งมั่นปรารถนาความตั้งใจนะครับผม นานแล้วนานแล้วแม่แม่ เอฟ ซี รอนานแล้ว อยู่กับพี่ชูต่างกับอยู่กับพี่ทองมากเลยนะดาวเรืองดูไม่มีอาการอะไรเลย อยู่กับพี่ทองไม่ใช่แบบนี้นะงับหน้างับหลังชนเตะเอ้ยแล้วแต่จะทำถ้าอยู่กับพี่ทองแบบนี้ก็เสร็จพี่ทองไปนานแล้วนี่ เนาะ อ่ะ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปรอบเย็นนะครับแม่แม่ เอฟ ซี พี่ชูหันมาแล้วพี่ชูจะทำอะไร โอ้หันหน้ามายืน ยืนคู่กันเทียบข้างกัน อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับดาวเรืองและพี่ชูด้วยนะครับ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย